สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ นี่คือรายการ The Area ห้าสิบเอ็ด นะครับตอนนี้เราเจอกับอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นกลุ่มคู่แข่งของเรา กลุ่มเราทำตะกร้านะครับ ส่วนกลุ่มของคุณทำอะไรครับ
เอ่อทำการการทอเสื่อค่ะ
อ๋อเหรอครับ พอเสือแล้วสถานที่ที่คุณไปทำ location ที่ไหนครับ
เอ่อ น่าจะเป็นแถวๆนี้แหละค่ะหนองตะหมู่ริมสระน้ำหนองตะหมู่บรรยากาศมันให้มากค่ะ
แล้วผลที่คาดหวังคืออะไรครับ
ก็คะแนนที่ดีนะคะ เอาไปส่งอาจารย์ค่ะ
เราคิดว่าคุณกลุ่มคุณจะสู้กลุ่มผมได้หรือเปล่าครับ เพราะกลุ่มผมทำไว้ดีมากเลยนะครับคุณ
แน่นอนค่ะ ยิ่งกว่าคุณเป็นเพิ่มตัวเลยค่ะ
อ่า สุดท้ายนี้ขอฝากอะไรกับทุกคนที่กำลังเชียร์ทีมคุณอยู่ครับ ขอคะแนนโหวตจากเขาหน่อยครับ
อ่า ไม่ต้องการคะแนนโหวตนะคะ ขอแค่ครูให้คะแนนก็พอค่ะ
ครับและนี่คือความรู้สึกจากใจของเธอผู้หญิงคนหนึ่งที่อยู่ในกลุ่มมสามทับสองชื่อกลุ่มเลยนะครับ เอ่อ
เออ
Area ห้าสิบสองนะครับ
เออค่ะ
และตอนนี้เขากำลังจะเดินทางไปถ่ายทำรายการของเขา ซึ่งทุกคนให้กำลังใจเขาด้วยครับขอบ